สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนมาร์กี้ ราศรีเกือบไม่ได้กลับบ้านหลังไปสนามบินเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่เพียบพร้อมไปซะทุกอย่างเมื่อไม่นานมานี้ทางครอบครัวก็ได้ไปเที่ยวบ้านเกิดของมาร์กี้ที่สเปนเป็นเวลาสามเดือนและได้มีบุตรทั้งสองคนไปด้วยซึ่งมีเรื่องที่เกิดขึ้นคือมีก้าเกือบเป็นเด็กถูกลักแล้วเจอปัญหาจนได้เคลียร์แทบไม่ทันป๊อกภัสรกรและมาร์กี้ ราศรีเผยคลิปเกือบไม่ได้กลับเพราะโดนจับที่สนามบินขณะไปสนามบินเตรียมบินกลับไทยทั้งคู่เผยเรื่องราวชวนระทึกตลอดเวลาที่สนามบินตอนบินจากไทยมาสเปนปกติไม่มีที่ไหนให้เด็กต่ำกว่าสิบขวบตรวจแต่ปรากฏกลับประเทศไทยต้องตรวจมาร์กี้ต้องรีบพาไปตรวจต้องรอผลตรวจเป็นชั่วโมงมาร์กี้ถึงกับบอกว่าก็ห้าสิบ ห้าสิบนี่พูดจริงนะอาจจะตกเครื่องให้สามีคิดแผนไว้เลยถ้าไม่ทันจะเอายังไงแต่โชคดีผลตรวจออกมาก่อนเวลาเช็คอินผลตรวจทั้งคู่ไม่เป็นโควิดความวุ่นวายยังไม่จบกว่าจะได้ขึ้นเครื่องสภาพมาร์กี้หลังได้ขึ้นเครื่องบอกว่าหลังจากนี้อยากจะเก็บตัวสักหนึ่งเดือนอยู่คนเดียวนั่งดูซีรีส์โดยไม่ทำอะไรเลยเหนื่อยมากเหนื่อยมากรายละเอียดการเดินทางไม่เหมือนกับรายละเอียดการเดินทางไม่เหมือนกันของแต่ละที่ด้วยความที่เวลาต้องรีบพาไปตรวจต้องไปทำมาร์กี้บอกสามีแล้วว่าเราได้สแตมป์มาแล้วสามารถใส่ซองหย่อนตู้ไปรษณีย์ข้างหน้าได้เลยสามีบอกไม่เป็นไรอย่าไปทำที่เคาน์เตอร์ข้างล่างยังบอกอีกพอมีเวลาให้ไปทำข้างล่างพอเข้ามาข้างล่างแถวยาวเป็นหางว่าวฉันก็ต้องวิ่งสี่คูณร้อยไปหย่อนข้างนอกสามีให้พี่เลี้ยงพาเด็กๆไปขึ้นเครื่องก่อนป๊อกเล่าบ้างว่าให้พี่เลี้ยงพาเด็กๆไปที่ gate ก่อนเพราะไม่อยากให้เขารีบมากพี่เลี้ยงก็โดนตมหยุดเพราะคิดว่ามาลักมาร์กี้เล่าด้วยความตื่นเต้นว่าตำรวจมาเต็มเลยประมาณห้าคนเข้าใจว่าเด็กโดนลักคิดว่าเด็กสเปนโดนลักไปที่เมืองไทยฉันวิ่งมาแทบไม่ทันมาร์กี้รีบมาเคลียร์ว่าตัวเองเป็นแม่และป๊อกเป็นพ่อมาด้วยกันเป็น family เดียวกันป๊อกบอกเลยว่าตำรวจย้ำไม่ได้จะปล่อยให้ไปกับคนอื่นไม่ได้มาร์กี้หันมาค้อนป๊อกบอกว่าพ่อนั่นแหละมาร์กี้เมาสามีกลัวไม่ได้เงินคืนอยากจะไปที่เคาน์เตอร์ให้เขาพูดด้วยวาจาว่าเรียบร้อยต้องการแค่นี้คิดดูทำฉันทำหน้าที่สุดเหนื่อยขณะที่ป๊อกถามถึงความรู้สึกพี่เลี้ยงทั้งสองคนพี่ยุพี่ขวัญตอนจะโดนจับรู้สึกยังไงพี่ยุเล่าว่าไปถึงตอนแรกว่าจะรอแล้วคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าบอกให้เข้าไปพอเข้าไปก็ถามมาจากไหนกำลังจะไปไหนเลยบอกว่าจะไปประเทศไทยมาเที่ยวกันเขาบอกว่าเป็นแม่ของเด็กใช่ไหมบอกไม่ได้เป็นก็บอกว่าแม่เขาไปทำธุระอยู่เขาถามเป็นเด็กสเปนใช่ไหมก็บอกว่าแม่เขาเป็นลูกครึ่งสเปนเด็กมีพาสปอร์ตสเปนและพาสปอร์ตไทยเขาก็ถามถามถามจะลักเด็กใช่ไหมพี่ยูก็กลัวสิเขาให้โทรหาพ่อแม่เด็กบอกไม่มี Wi-Fi ก็ไม่ให้ Wi-Fi แล้วทำยังไงดีเขาก็ถามอยู่นั่นแหละว่าจะเอาเด็กไปด้านพี่ขวัญเล่าบ้างพี่ยุบอกว่าแย่แล้วเขาคิดว่าเราจะไปลักมีก้ามีย่าเกือบเป็นเด็กถูกลักไปซะแล้วป๊อกมาร์กี้ยังแนะนำวิธีจะเข้าเมืองไทยต้องเตรียมอะไรรายละเอียดไม่ใช่น้อยป๊อกถึงกับบอกไม่ง่ายเลยจะไปแซนด์บ็อกซ์เมืองไทยสุดท้ายไปถึงภูเก็ตเก็บตัวที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ภูเก็ตพักในวิลล่ารอจนกว่าผลจะออกผลออกปกติก็ออกมาใช้ชีวิตได้ตามปกติทำตามกฎสวมหน้ากากท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ